การเดินขึ้นมาหน้าเวที พร้อมทั้งโพสภาพยืนนิ่งๆ ให้ช่างภาพรวมทั้งสื่อมวลชน ได้กดชัตเตอร์ ทั้งเธอและเจ้าบ่าว รวมทั้งทีมงานเจ้าตัวเล็ก ก็ต้องเรียกว่าเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ เข้าใจว่าบริษัทที่รับทำอีเวนต์ น่าจะจ่ายกันหนักทีเดียวนะครับ ไม่เช่นนั้น ก็คงจะไม่เป๊ะแบบนี้ นี่ดูดีๆนะครับ ถ้าไม่มีเจ้าตัวเล็ก กับไม่มีหางกระดิก ก็แทบจะเป็นภาพนิ่งทีเดียว ใครไปท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เจออะไรแบบนี้ ก็ต้องเรียกว่าน่าทึ่งนะครับ นี่ดูการยืนนะครับ ยังไม่ขยับนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ดาราหรือนางแบบอาชีพ ก็แทบจะต้องอายทีเดียวนะครับ การยืนนิ่งๆ มีความยาวมากกว่านาทีนะครับ ก็ถือว่าฉากแบบนี้ แทบจะไม่มีให้เห็นนะครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ที่ใครไปเที่ยวบนอุทยาน ได้มีโอกาสได้พบเห็นนะครับ ภาพการเปิดตัวเมื่อสักครู่ กินเวลายาวนานถึง 10 นาทีนะครับ และก็ตอนนี้เราตัดมา นาทีท้ายๆแล้วนะครับ ก็ต้องถือว่าคู่นี้ เป็นกิ่งทองใบหยกทีเดียวนะครับ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอเก่านะครับ เรากลับนำมาให้ท่านผู้ชมดู เมื่อรู้ข่าวว่าช้างป่าที่ทองผาภูมิ คือน้องข้าวต้ม พลัดหลงจากครอบครัวนะครับ เนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ก็ดูข่าวไป ก็เศร้าใจไปนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมาดูอะไรที่ดู อบอุ่นหัวใจบ้างนะครับ เราก็เป็นห่วงน้องข้าวต้ม เราไม่อาจเอาขนมไปฝากน้องได้นะครับ ก็เลยนำภาพพี่พายตัวนี้ คือพี่งางอนหูหาย ในวันเข้างานวิวาห์นะครับ เมื่อสักครู่ก็จะเห็นรอยแหว่งของ หูของพี่พายนะครับ จึงเรียกว่าพลายงางอนหูหาย ถ่ายไว้เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ เราได้นำเสนอลูกช้างป่า เพื่อส่งใจไปที่บึงฉวาก ต้องเรียกว่าจากเขาใหญ่ ส่งใจไปหาน้องข้าวต้มนะครับ ส่วนวันนี้ ก็เอาวันที่เป็นพิธีแต่งงานนะครับ ก่อนจะมีลูกมีหลาน ก็ต้องแต่งงานกันตามประเพณี และฉากรักแบบนี้ เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอนะครับ ส่วนฉากรักฉากเลิฟซีน ก็อาจจะมีบ้าง แต่ไม่มีช้างตัวไหนที่จะดูหวานซึ้ง เหมือนกับพี่พายตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเจอป่าด้วนนะครับ ชวนสาวๆมาเที่ยวทุ่ง แต่สาวๆทุกตัว ถ้าเป็นคนก็ต้องเรียกว่าวิ่งผ้าถุงปลิวทีเดียวนะครับ ตอนนั้นป่าด้วนของเราเข้าใจว่าคงไม่สมหวัง แต่พี่พายงางอนของเรา ถึงไม่บรรยายท่านผู้ชมก็คงรู้ได้นะครับ ว่าจะรักหวานแหววขนาดไหน นี่คือช้างป่าเขาใหญ่นะครับ มักจะมีอะไรเท่ๆแบบนี้นะครับ ดูเมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าโพสท่าหรือบิดขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพกลับไปที่ ภาพในตอนแรกบ้างนะครับ ก่อนที่จะตัดภาพไป ดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ นี่คือการเป็นช้างเท้าหลัง แม่พังก็คงอยากจะเป็นช้างเท้าหน้านะครับ ช้างเท้าหลังก็ดีไปอย่าง ไม่ต้องถากถางทางนะครับ เดินตามตัวอื่นไป ใครๆก็เดินสบายนะครับ เราตัดภาพกลับมา หลังจากพี่งางอนของเรา พาสมาชิกออกเดินนะครับ หลังจากโพสท่าให้ทั้งช่างภาพและสื่อมวลชน ได้ถ่ายภาพจนเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องพาออกเดิน ทักทายแขกเหรื่อตามโต๊ะต่างๆนะครับ นี่คืองานวิวาห์ของช้างป่า ถ้าไม่ใช่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูต่อไปยาวๆ โดยไม่มีคำบรรยายนะครับ